ที่รักครับ เบียร์หมดแล้วแต่รถไฟยังไม่มาทำไง
ครับ ซื้อกินอีก ซื้อกินอีก
อีกป๋องดีวะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็คือวันที่2นะครับของการทริปหลวงพระบาง เดี๋ยวทานข้าวเสร็จตั้งใจจะไป น้ำตกกวงสี นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ไปที่วัดอะไรนะ วัดอะไรนะสีทองทองสร้างจากไม้ จำชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกในคลิปอีกทีหนึ่ง นะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยว ต้องเอามอไซค์ไป คืนเขาให้เรียบร้อยซะก่อน นะฮะเช็คเอาท์โรงแรมอะไรให้เรียบร้อยนะครับเรามี รอบรถไฟที่ต้อง ขึ้นตอน บ่าย 3:53 นาทีแต่ว่าได้ยินมาว่ารถไฟที่นี่นะ ออกก่อนเวลาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้เลทเหมือนบ้านเราไม่ได้เลทเหมือนเมืองไทยนะ ฮะ คำนวณเวลาดีๆ ไปกันต่อครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เวลา 8:40 นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแต่ก่อนเราจะเดินทางเราไปเอาของสำคัญก่อนโอเคปะ
โอเค
โอเคบับ
ครับ
<laughs>
ตะขาบ
ลองสัตว์มีพิษ ขอดูหน่อยนะครับ
ขอดูหน่อยนะคะ ว้าว โอ้
เพิ่งเคยเห็นครับ
เพิ่งเคยเห็นค่ะ
First time <laughs> Oh no.
No.
<laughs> Thank you.
Thank you. ได้แล้วมันก็ไล่เครื่องกันเนี่ย มันที่นี่นะทุกคน รังผึ้ง รังผึ้งใช่ไหม รังผึ้งอ๋อ นี่นะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะนี่ ห่อตอง ห่อตองย่างหอมหอม
สองอัน 50,000
2 อัน 50,000 กีบ
จ้ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะสำบายดี
<laughs> เป็นยังไงครับรสชาติ
เหมือนที่บ้านเราเลย
ครับ กาแฟไม่ถึงนะครับภรรยาผมอารมณ์ไม่ค่อยดี เลยครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะต้องแบบยุติการถ่ายไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวฟ้าจะลง ไม่ใช่ฟ้าฝนนะครับ ฟ้าเมียผมนะครับลงผม <laughs> โอเคนัดถ่ายไว้เด้อ จุกรู
2 5
จ้ะ
6นี่นะคะ โอ้นี่ แม่น้ำสองสี ชัดๆเลย
โอ้โหขนลุก
สองสีแบบ
แม่น้ำสองสีนะครับผม ไป
แม่แล้ว แม่ละค่ะ อ๋อนี่
โอ้คนงาน
ก็ดีไม่เอารถขึ้นไปมันก็ไม่วุ่นวาย
กินมันไหม ทานมันไหมเดี๋ยวหนูขอ อันนี้
ไม่เอานี้แหละ
สดชื่น
สดชื่นมาก เบอร์ไล่ รถที่นี่เขาวิ่งเลนขวานะครับ ตอนแรกหันหน้ามองกลับไป ตกใจว่าแม่นรถมันใส่กันเลย มีคนโบกมือให้ด้วยนะครับเขาจำ ความหล่อผมได้ครับ โอ้ยหันหน้าหนี ผสมปนมั่วกันไปหมด
ใช่
<laughs> เอามันทุกอย่าง
ผสม เอามันทุกอย่าง เที่ยวน้ำตก
มาได้ยินเสียงกรี๊ดกราดกันแล้วนะครับตอนนี้น่าจะถึงแล้ว
ต้องคนไทยแน่นอน
ใช่ครับบางทีก็เป็นนักเรียนลาว
อ้าวเหรอคะ
บางทีก็เป็นพวกนักเรียนมาเข้าค่ายอะไรเงี้ย
อืมครับ
หรือบริษัทก็พามาเที่ยวอะไรก็มี
อ๋อครับ
คนลาว ที่เราไปวัดอะไรเชียงขวางบริษัทไฟฟ้าอะไรมาที่แต่งชุดอ่ะ
ครับ ครับ ครับพอมาถึงก็ จะมีร้านค้าร้านอาหารนะครับเต็มไปหมดเลยครับ สบายดีครับ เลือกเลยครับเลือกเลย กินข้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน
ปันทัวร์จีน
นะครับ ไม่ใช่เขาจะพากลับนะครับ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วกลับเลย
กลับบ้านได้แล้ววันนี้
โอเค นี่นะครับเรากำลัง เงียบ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกัน นะจ๊ะ
หมดทริปเป็นห่วงแต่คุณยาย
ครับ
คนที่ดู
นั่งหันหลังด้วยครับแล้วก็ ทาง ค่อนข้างคดเคี้ยว
สวยสวยนี่จะไปเอาไล่แล้วไหม โอ้สวยสวย เอาหายคุณยายมาเที่ยวลงน้ำหายเลย หายเลย
หายป่วยเหรอ
หาย
ใช่ไหมครับ
ไปเลย
<laughs>
ล้อเล่นนะคุณยาย
ครับวันนี้วันอาทิตย์นะฮะคนเยอะ
เพราะว่าคุณทวดที่บ้านหยอกไม่ได้คุณตา โอ้ยชอบแกล้งอย่างนี้เลยอันนึง
นี่ครับ มีโซนกินข้าวเลยนะทุกคน <coughs>
ยังแข็งแรง ค่ะ
อุ้ย ตื่นเต้น นะครับ ฮะ นับถอยหลังให้ดูนะครับ และที่นี่คือ น้ำตกกวางซือ
สีน้ำไม่ธรรมชาติเลยเนี่ยเขาไม่ได้ใส่สีเป็นรีสอร์ทด้วยเนี่ย
ครับ โอ้โหสีน้ำแบบสุดยอด
รีสอร์ทได้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับ ว้าว เข้ามาที่นี้เล่นน้ำได้ด้วยทุกคน โหสวยจริง
TV에 보면은 이게 계단 지으면 내려오는 게 있거든.
น้ำตกตาดแก้วนะครับ มาเราถ่ายให้
โอ้ยสาเหรียญน้ำไหม
มีแอ่งเล่นน้ำด้วย
โอ้ยพายเที่ยวมากเลย พายเที่ยวมาเลย
น้ำแร่
ตรงนี้เล่นน้ำได้นะครับ <laughs>
ใช่ค่ะ
ลืมไง เดี๋ยวค่อยส่ง รถไฟดีเลย2 ชั่วโมง 6 นาที แบบนี้ดีเลย4 ชั่วโมงก็ยังได้เลย คำนวณเวลาดีๆคำนวณเวลาดีๆ
อืม
เบียร์หมดแล้วแต่รถไฟยังไม่มาทำไง
ครับ ซื้อกินอีกซื้อกินอีก
อีกป๋องดีวะ วิ่งแล้วครับรถออกแล้วนะ
Passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach.
89
Please take out the books, umbrellas, and other items from the side pockets of the backpack on the luggage rack
โอเค
to avoid the dropping and crashing. We are now arriving at
ได้ค่ะ ได้ค่ะ คุณยายใจดีแล้วไม่ใจหายแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ใจหายอยู่ จะเหมารถกลับอุบล
เดี๋ยวป้าป้าเอากระเป๋าไปไว้ข้างหลังก่อน
โอเค
โอเค นี่ครับ มันก็จะมีเลขบอกที่นั่งนะ มีเลขบอกที่นั่งนะครับ เป็น2 ตอนกับ3 ตอน
บอกอยู่หน้าประตูก็น่าจะมีคนบอก
นะครับ
ขึ้นประตูใด